นี่เราอยู่ไหนกันครับเดีย
ไม่รู้กัน เรากลับที่ป่าสยองขวัญ ที่มีแต่ไม้ไผ่ของแพนด้าเต็มไปหมดเลย เว้ย
มากางเต็นท์ครับ
เดี๋ยวท้าย จุเดือบ
นี่ อันนี้มากางเต็นท์ที่ไผ่พันลำนะครับ แล้วก็จะมากิน ตบท้ายด้วยหมูกระทะ
ไม่ไม่บุกเหรอ
ใช่ไหมไอเดียต้องมากินหมูกระทะในกอไผ่ใช่ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามันสยองขวัญเกินไป
เฮ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลย
น่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอก อ่ะจุ๊จุ๊ก่อนบ๊ายบายคนดูอ่ะ บ๊ายบายยัง
อืม เบลอ